สวัสดีหนุ่มน้อยสาวน้อยของพี่เป็นไงคะวันนี้
ครับผมก็
อันนี้คือสัมภาษณ์ก่อนจะรับบริจาคโทรศัพท์เนาะค่ะเป็นไงคะความรู้สึกตอนนี้
ใช่ครับผม ก็ตื่นเต้นมากครับ
ค่ะ
ก็จะได้คุยกับคนที่ใจบุญ
ค่ะ
จะเอาเงินมาบริจาคให้เราไปให้พวกพี่ๆทหารครับ ก็เราก็เป็นกองหลังอะเนาะ
ค่ะ
ก็เหมือนเขาเป็นกองหน้าเราก็ต้องช่วย ไม่ใช่เรา
เขาเรียกแนวหน้าแนวหน้า
แนวแนวหน้าแนวหลังไงเราก็เลยแบบ
ก็ฟุตบอล
เราอยู่อยู่บ้านเราก็ช่วยเขาไงเป็นกำลังใจ
อ๋อ ค่ะสาวๆแล้วคะ
ค่ะ
ค่ะ
ก็
เรียบร้อยไปเลยเนาะ
ใช่ค่ะ
ไม่ได้ค่ะวันนี้เรามาหาพี่ทหาร
ไม่เราไม่ได้มาหาเขาเรามาช่วยรับบริจาคค่ะก็
เอาเหรอ อ่า ค่ะ
มารับโทรศัพท์
ใช่ค่ะ
ให้แบบว่าผู้คนที่ใจบุญทุกคนนะคะมาโทรเข้ามา
ค่ะได้ได้ร่วมบริจาคกันใช่ไหมคะให้พี่พี่ทหารแล้วก็ครอบครัวพี่พี่ทหารด้วยค่ะ
ใช่ค่ะ ใช่เพราะพี่ๆเขาก็เสียสละเพื่อพวกเราอย่างมากมายเลยก็ออกไปรบออกไปป้องกันประเทศเพื่อพวกเราก็เราก็ต้องตอบแทนพี่ๆเขากัน
ค่ะ
ใช่ครับ
คือเราช่วยทางไหนได้เราก็สามารถที่จะช่วยค่ะแล้วอันนี้ถือว่าเป็นโอกาสที่ดีที่เราได้มาร่วมงานอย่างนี้ค่ะก็รู้สึกดีมากๆค่ะ
ซึ่งก่อนหน้านี้ก็อาทิตย์ก่อนเราก็อัดเทปไปแล้วเนาะ
ค่ะ
ใช่ครับก็อัดเทปอ่าร้องเพลงไว้
ใช่
อย่า
อยู่อ่าอยู่บำรุงของพี่ว่านครับก็วันนี้ก็รู้สึกดีใจครับที่ได้มีส่วนร่วมในการอ่ารับบริจาคเพื่อว่าเอาเงินส่วนนี้ไปให้ทหารที่ผ่านศึกครับก็
ค่ะ
ใช่อยากให้โทรเข้ามาเยอะๆใช
ดีใจครับผม
ใช่ค่ะ
่
กริ้งกรางกันเข้ามาได้เรื่อยๆค่ะ
ใช่ครับ
เตรียมรับโทรศัพท์
พอทหารอดทน
เออ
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 คึกอยู่คนเดียวเลย
นี่มันกี่ทุ่มแล้ว
อะไรไม่มีนาฬิกา
วันนี้ดึกนิดนึงเที่ยงคืนมาคะอยู่กัน
ประมาณนั้น
ประมาณนั้น
ประมาณ
ค่ะ
ค่ะ
เที่ยงคืนยี่สิบครับ
ถึงแม้ถึงแม้ว่าเราจะหรือไงแต่ตาเราก็สว่างอ่า
อ่า
เป็นเฟอร์บี้
เออพี่
ค่ะเห็นบอกว่าแฟนคลับจะโทรเขาบอกบริจาคด้วยเตรียมรับโทรศัพท์แฟนคลับไงบ้างคะ
แฟนคลับก็ใจบุญเหมือนศิลปินนะครับ
นี่
<laughs> แล้วเขาก็ใจบุญนะเขาก็แบบเขาก็เรารักยังไงเขาก็รักอย่างนั้นนะครับผม
ก็เตรียมตัวมาช่วยกันด้วยเนาะ
ใช่ครับผม
ใช่ค่ะ
บางคนบอกว่าสี่คนนี้เป็น Dream Team ของ เอ เอฟ เก้า ว่าไงบ้างคะ
ทีมทีมคืออะไรอ่ะ
Dream Team คืออะไรอ่ะ
เป็นแบบว่า
ภาษาอังกฤษไง
เป็นแก๊งเหรอคะ Power Four เหรอคะ
Dream แปลว่าความฝันทีมแปลว่า
อ่า
กลุ่มไงก็กลุ่มแห่งความฝันอะไรอย่างนี้
อ่า เออ
ใช
เรารู้ภาษาอังกฤษกันอยู่สองคนเองไบร์ท
่
เออ
โอ้ ยอย่ามาอย่ามา
ที่ไม่ที่ถามเนี่ยคือคิดว่าเขามีคำตอบที่ลึกซึ้งกว่าที่ใบแปล
ไม่ใช่ทีม Dream Team ก็คือในคิดว่ามันก็คือพวกเราเป็นตัวแทน
ดีทีมไหมว่า
เอาว่ายังไงเราก็ดีใจละกันใช่
ของ สิ่งเป็นสิ่งดีๆแล้วกันที่แบบเขามองว่าเราเนี่ยเป็นตัวแทนแห่งความดีอา
เออ่ตัวแทนแห่งความฝันเออ
ใช่ค่ะ
แต่ความจริงดีมทีมของเราไม่ได้เป็นไม่ได้มีแค่นี้นะ
คนมุ่งมั่นคนมีฝัน ใช่มีอีกตั้ง
มีสิบสองคนครับ
แปดคน
ค่ะ
แปดคนก็สิบสอง
กับรุ่นเรา
ค่ะแต่อาจจะเห็นสี่นางเอ้ยสี่คน
สี่นะ
นี่นะ
สี่คนนี้บ่อย
ไม่ใช
เฮ้ยไม่ใช่
เออ
่
ดิ
คนชอบเมาว่าเป็นสีนางนี่อ่ะพี่โตว่าไงพี่โตนี่คนจะเข้าใจว่าเป็นทอมตลอดเลยนะคะพี่
ครับ ไม่ได้ทอมพี่โอ้โหพี่
โซ่ขยายความแทนหน่อยดิ
เออพี่ไบร์ทนี่ก็จะแบบ
เออประเด็นนี้สองคนนี้ชอบ
ไม่ได้แล้วอย่างนี้ไม่ได้แล้ว
ชอบชอบโดนทัก
เออเราอาจจะหน้าตาคล้ายๆผู้หญิงครับ แล้วก็นิสัยอาจจะเหมือนผู้หญิงอะไรอย่างนี้เขาก็เลย
เออ
นึกว่าเราเป็นทอมแต่จริง
โซ่คนเดียวนะอย่างนี้
จริงผมอะเป็นผู้ไบร์ทอะก็จะเป็นผู้ชายแมนๆอะไรอย่างนี้ส่วนผมก็เป็นผู้ชายน่ารักน่ารักอย่างเงี้ยครับ
อืม
พี่ไบร์ท
คือคำตอบชมตัวเอง
พี่ไบร์ทว่าไง
คือเกิดมาไม่เคยเห็นคนชมตัวเองขนาดนี้
คือไม่มีใครกล้าสัมภาษณ์ต่อ
ไม่ได้ชมนะปกติเราก็เป็นคนเรียบร้อยอะไบร์ท
โหถ้าจะบิดขนาดนี้ แหม
พี่ไบร์ทอะพี่ไบร์ทสบาย
ต่อไปก็เป็นผู้ชายครับโอ้ย
เว้ย
ไม่ไม่อันนี้สแวว
เราใครอ่ะ
ใช้เสียงมาเยอะช่วงเช้าใช้เสียงมาเยอะ
อ๋อผู้ชายแล้วค่ะ
ก็เป็น เป็นผู้ชายแท้ๆครับผม ไม่มีอะไรที่เป็นไปทางฝั่งผู้หญิงครับ
เอาพี่
confirm เนาะ
จ้ะ
confirm ครับผม
confirm ค่ะแต่พวกเราจริงๆอะพวกเราเป็นไงพี่ไอ้
เออพวกเราความจริงพวกเราแมนกว่าสองคนนี้อีก
พวกเราแมนมาก ใช่ค่ะเอ้ยยังไงไม่ใช่แล้วก็ผู้หญิง
แต่วันนี้ห้ามหลับนะคะรับโทรศัพท์
ไม่หลับ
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 ค่ะอย่าง
แน่นอนค่ะ
แน่นอน
ที่บอกเราตาสว่าง
อยาก ใช่โทรกันเข้ามาเยอะๆค่ะบริจาค
คุยกับคนใจบุญ
น้อยมากไม่เป็นไรแต่ขอให้โทรกันเข้ามานะคะ
ใช่ก็ต้องขอความร่วมมือจากทุกคนครับผมไม่ให้พวกเราหลับก็ต้อง โทรมาเยอะ
โทรกันเข้ามาเยอะๆนะคะ
โทรมายิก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 เลยนะพี่โอเคครับ
อ่ะ ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณครับ
ขอบคุณค่ะ
หลบรถก่อน หลบยัง